เก้าสิบ บาทนะคะ ใครใครทันก็ทันไม่ทันก็ไม่เป็นไรจ้า
ลูกค้าบอกว่าไม่มั่นใจยังไม่กล้าสั่ง
อ่ะ อ่ะ ไม่มั่นใจไม่กล้าสั่ง แล้วอันนี้คืออะไร
ออเดอร์
อันนี้คือออเดอร์
ออเดอร์จริง
อันนี้คือออเดอร์ ใช่ อันนี้คือออเดอร์จริงๆของเรา แล้วตัวนี้เป็นตัวล้างสารพิษในตับ ดื่มหนัก สูบจัด นอนน้อย อันนี้ปัญหา คนไทยชอบปาร์ตี้ แต่ปาร์ตี้ได้ แต่เลือกกินตัววอลนัท อาร์ติโชก แล้วก็สารสกัดจากตัวแดนดีไลออนนะ เซตเนี้ยเปิดหลักสิบให้ เปิดหลักสิบให้ ได้สามกระปุก สองร้อยเก้าสิบ บาท ทานก่อนที่จะไปทานมื้อหนักหรือว่าทานก่อนที่จะไปดื่มได้เลย แบบนี้นะคะ โปรวันนี้นะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม หนึ่ง สอง แล้วก็สาม สองร้อยเก้าสิบ บาท เปิดราคาหลักสิบให้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ทันวันนี้ร้อยชุดส่งไปพร้อมกับเซตนี้ได้เลย ส่งไปกับออเดอร์วันนี้ได้เลย อยากตับดี อยากตับดีก็กด อยากตับไม่ดีแบบนี้ ก็ไม่ต้องกดเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ ปิดรอบเที่ยงคืนนะ